ผมอยู่นี่ครับท่านผู้ชม ผมต้องรีบแย่งไมค์มาก่อน ไม่มีโอกาสที่ขึ้นไปอยู่บนเวที เพราะผมทำส้นอะไรไม่เป็น ขอบคุณทุกท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาชมคอนเสิร์ตครั้งนี้ ท่านอาจจะมาชมที่โรงภาพยนตร์นี้เป็นครั้งแรก ไอ้พวกนั้นก็เล่นที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน พร้อมกันหรือยังครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆ หน่อย มาแล้ว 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 มาแล้ว
ขอบคุณครับ ตื่นเต้น ที่เราจัดคอนเสิร์ตในโรงหนังครั้งนี้ก็เพราะว่าโรงหนังของพวกเราใกล้จะเจ๊งแล้วครับ ไม่มีใครมาช่วยเราเลย แต่มีเพื่อนผมคนหนึ่งเขาบอกว่า ไม่มีใครช่วยเราได้หรอก นอกจากตัวของเราเอง พวกผมจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่พวกผมชอบ และหวังว่าทุกท่านจะชอบในสิ่งที่พวกเราทำ เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาครับ ให้กำลังใจคนที่อยู่ในภาวะอย่างพวกเรา ฟังเพลงนี้ครับ